สวัสดีครับ วันนี้หลังจากฝนตกนะครับ เราจะมาเก็บอบิวนะครับอบิวไต้หวันนะครับ อันนี้เรานำกิ่งพันธุ์มาจากไต้หวันนะครับ อ่าเราจะเลือกเก็บแล้วนะครับ อ่า อันนี้เจ้าของสวนเข้ามาเก็บอบิวแล้วนะครับอ่าจะเลือกเก็บลูกที่มัน อ่าเหลืองเหลืองเหลืองเต็มแล้วนะครับ เหลืองเขาเรียกว่าเหลืองเหลืองยันขั้วนะครับ อ่าเราจะเลือกเก็บแล้วนะครับ ดกมากครับ แล้วแนะนำให้ปลูกนะฮะปลูกพันธุ์ดีๆนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาบางพันธุ์ไม่อร่อยเลย บางพันธุ์ไม่อร่อยเลย บางพันธุ์ตูดแหลม บางพันธุ์ ที่ได้มาไม่ดีครับ สู้พันธุ์ที่คัดมาจากที่เราคัดปลูกไม่ได้ แต่เจ้าเพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราดูในแปลงของเราแล้วก็ค่อยๆคัดเอานะครับ สวนบุญบันดาลปากช่องครับ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม นะครับ นี่ครับออกหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นนะฮะนี่เห็นไหมครับ กำลังออกก็มี เขียวๆก็มีนะครับ ดกมากนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ต้นนี้อร่อยครับ อร่อยมากนะครับ หวานหอมนะฮะ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม ครับสวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ สวัสดีครับ